ท้องสามเดือน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวอยู่สยามฟาร์มครับสยามฟาร์มตั้งอยู่บ้านโนนย่างตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ อยู่ติดกับเส้นทางนี่ครับย่างศรีสุราษฎร์มา โนนย่างครับเนาะห่างจากอำเภอย่างศรีสุราษฎร์มานี่หนึ่งกิโลเมตรครับนี่พี่น้องเห็นอยากได้จอจากนี่ไป เบอร์ขึ้นมาให้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้น้องเล็กครับ พามาเบิ่งคือเก่า ครับน้องสาวสยามฟาร์มครับน้องสาวคนสวยครับ พามาเบิ่งงัว มื้อนี้สีราคาดีราคางามสำไรครับ น้องเล็กพาเบิ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับน้องเล็กเบิ่งตัวไหนก่อนครับ
อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวแรกนะคะ
ครับตัวตำอิด
งัวแม่นค่ะ ตัวแรก ติดโบสนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงัว งัว ลูกแรกในท้องเด้อค่ะ ลูกแรกในท้อง ประกันท้องให้เด้อค่ะ ตัวนี้ ประกันท้องให้ มีลูกตัวแรก ท้องอยู่ ตอนนี้ท้องสองเดือนแล้วนะคะ ติดโบสโบสจัดค่ะตัวนี้
อืม งัวลูกแหลกทองสองเดือนทองก็พอได้ครับ
ค่ะ อ่า ตัวนี้ น่าจะเป็นพ่อกลมนะคะ ของกลมค่ะ
อืมสายกลมเนาะ
แม่นค่ะ
มาสายกรมปศุสัตว์ครับแม่นี่ได้สีเล็กๆจักหน่อยนะครับเด้อแข้งขาดี
แม่นค่ะ
เบิ่งโค่นหางครับเอาเครื่องดำคุยหลังกระดำครับแม่นี่ โบดมาเต็มเต็ม นี่ครับ การเดินกันเหินย่างดีครับเอา สูงก็อยู่เท่าไหร่ครับความสูง
อ่า ร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบพี่น้องแม่แรกครับแม่ตะบิดครับเปิดไว้ยุดราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า เปิดไว้อยู่สองหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะแม่นี้
นี่พี่น้องสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับเอาพี่น้องอยากได้
ราคาเบาๆค่ะ
ราคาสำนีนะครับงวดทองครับ งวดทองครับเน้นเน้นงวดทอง
ประกันทองให้เลยค่ะ
ทองลูกแรกครับทองกับสายกลม
แม่นค่ะทองประกันทอง
ในราคาสองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพันห้าร้อยทองสองเดือนค่ะ
ห้าร้อยครับ
ประกันทองให้
รับประกันทองอยู่สองเดือนได้พี่น้องเด้อ
ค่ะโบจัดค่ะตัวนี้
ครับ อืม โอ้เขาท่าครับครับสยามฟาร์มนี่ครับการรับประกันนะครับ
งามนะ
การรับประกันนี่ทกทื่นถอนหนาแดนหางดอก อยู่สองเดือนครับ มดลูกออกมดลูกสอดมดลูกไหลก็สองเดือนกันครับ งัวเป็นอย่างมากเข้มมากทั่วมากนะครับเนาะ ขันตัวใด ยางเกี่ยวหลักพันหลักนี่ครับเสียฝันนี่เพื่อนก็ยังรับประกันให้นะครับเนาะยินยาบ่ดีบ่เด้อเอา ดูแลกันแล้วดูแลหลังการขายนะเนาะโทรมาครับบ่มีหนีนะครับบ่มีปัญหานะครับเด้ออยู่นี่นะครับเนาะ ไม่มีปัญหาเอาโตตมาครับสียังสีสีคนมาครับสีดำดำมุม สีดำพื้นแดงแล้วคนวางสีนะครับหัวกับเขาพ้นวิหลายครับติดโบสครับ
แม่นค่ะ
แม่นี่สถานภาพเพิ่นจังไดครับเนี่ย
อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวที่สองนี่เป็นลูกตัวที่สองในท้องนะคะ ประกันท้องคือกันค่ะ ท้องสามเดือนนะคะ ตัวนี้ ท้องสามเดือนค่ะ
อืม
สูงอยู่ร้อยยี่สิบแปดนะคะ ตัวนี้ ร้อยยี่สิบแปด ราคาเบาๆค่ะ
ครับแม่นี่ครับ สีสีคนหมักเนาะ ท้องกับพ่อไหนเนาะครับนี่
มีแต่ของกรมหมดเลยค่ะพอมีแต่ของกรมหมดเลย
โอ้สองตัวนี้สายกลมเลยเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะครับท้องแรกรับประกันเนาะ
ท้องแลบรับประกันท้องค่ะ
เปิด
เปิดไว้อยู่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะตัวนี้
สองหมื่นห้าพันครับอีกห้าร้อยครับ
แม่นค่ะ ตัวที่สองนี่
เห็นอย่างไรทักมาเลยครับเด้อตัวที่สอง ครับมาสู่โหมดแม่ลูกเด้อครับเด้อตัวนี้แม่ลูกลูกแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ลูกแดงตัวนี้แม่กระแดงครับ
ลูกแดงค่ะ ลูกแดงแม่ก็แดง แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบนะคะ ลูกประมาณหกเดือนค่ะ ลูกหกเดือน ตัวนี้พ่อกับพ่อกรมคือกันนะคะ มีแต่ของกรมปศุสัตว์ค่ะ ตัวนี้ <coughs>
นี่ครับเพิ่นมากลมครับ แบนมันหน่อย
<chuckles>
เล่นกลมกันเลยนะครับ
กรมมันใหญ่ค่ะ
อืม มันบ่ถึงใจแบนเนาะครับตัวนี้ ท้องว่างอยู่เนาะ
ท้อง ท้อง ท้องว่างอยู่ค่ะ
ครับความสูงแม่สูงหลายไหมครับ
แม่พร้อมทับ แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบค่ะ
โอ้ร้อยสี่สิบบวกครับโอ้หน้าแดงจึงครึ่งตัวนี่แม่เข้ากับแดงครับ
แม่พร้อมทับแล้วค่ะ ลูกก็หก
โอ้ลูก
หกเดือนแล้วค่ะลูกหกเดือนค่ะ
ลูกสาวได้หกเดือนเนาะ งามงามครับโอ้ลูกสาวอ้วนหนาดีครับตัวนี้ ลูกตัวนี้เป็นสายกลมเด้อครับเด้อสายกลมก็คือมาจากกรมปศุสัตว์เนาะเพิ่นทับไห้ครับนั่นเอาพอพันธุ์เอาหลอดมาตรฐานนะครับเนาะ ได้มาเป็นตัวนี้
แม่พร้อมทับค่ะนี่
นี่ครับคุณคุณจึงเชื่องครับหนาดีเขาดีเล็บดีหางดีนะครับแม่นี่ โอ้พ่อยหางนี่งามเลยครับเดี๋ยวคนเบิ่งพ่อยหางพุ่น
อืม ยาว
ยาวโอลัวเลยครับ
ค่ะ
ครับแม่ลูกพี่น้องอยากได้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่รักครับราคาเปิดไปแล้วนะครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันค่ะ ราคาต่อรองได้ค่ะ
ห้า หมื่นเจ็ดพัน อันนี้ห้องไว้ซื้อได้พี่น้องเด้อ
แม่น ต่อรองได้ค่ะ
เอ่อห้องไว้ซื้อต่อได้ครับเรื่องส่งกะไม่มีปัญหาครับส่งให้คือเก่า
ร้อยกิโลแรกส่งฟรีคือเก่าค่ะมักตัวใดโทรมาสอบถามราคากันได้เลยค่ะ
อ่าครับ ครับผม บัดนี้ไปเบิ้งโคมต่อมาครับโคมมาต่อมานี่โอ้ลูกงามเท่านี้ไหม
<chuckles>
เป็นคนขาวโคมขาวครับแม่ขาวนมโอ้นมงามตัวนี้คุณครับคุณนมนี่เพิ่มเตะกล่องเด้อ
ค่ะ
นี่ครับ สูง
สูงร้อยสี่สิบค่ะ
ว่าเบิ้ง
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบ
แม่เพิ่นสูงอยู่ร้อยสี่สิบนมชัดเจนเรียบดีหางดี
ค่ะ
หน้าดีเขาตุปุเขาสันแสดงว่าเป็นคนลูกแรกกันบ่
งัว งัว น่าจะบ่แม่นลูกแรกนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่
อืม
ตัวที่สองนะคะ
ครับครับนาสิตัวที่สองเพิ่นว่าเมื่อเบิ่งลูกสาว
ค่ะ แต่ว่าแม่แม่ทับแล้วนะคะ นี่แม่ทับแล้วตัวนี้ แม่ทับแล้ว
อู้ลูกงามลูกงามเนาะ แม่นี่ให้ลูกอุบาทอุบายเด้อครับให้ลูกงาม
ลูก
สี
บ่มีหม้องติ
ครับลูกงามลูกงามครับเนี่ยลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกตัวนี้ น่าจะผสม ผสมของไอ้นี่มานะคะ ของฟาร์มเขาเจ้ามา แต่ว่ามัน
ครับ
มัน มันบ่มีใบมาแหมค่ะ บ่มีใบมาแต่ว่าคิด
อืมครับเป็นว่า
คิดว่า คิดว่าจะ จะผสมหลอดมาล่ะ เพราะว่ามันให้ลูกงาม มันส่งลูกงาม
เออ ครับน่าจะลูกหลอดเนาะแต่บ่มีบ่มีใบก็เลยบ่ฮู้พอเนาะ
แม่นค่ะ บ่มีใบแต่ว่าแม่ทับแล้วค่ะ แม่นี่มีใบอยู่ค่ะ แม่ทับแล้ว
แม่ทับยังครับ
แม่ทับโรเบิร์ตค่ะ
โอ้ท่านตรวจท้องไปน้อยเนาะถ้าเบิ่งครับขอเบิ่งเนี่ย
มีใบให้ เนี่ยค่ะ
แม่ทับโรเบิร์ตเนาะ
ค่ะ
ครับเจ้าโรเบิร์ตโอ้ไว้แถบตระกูลไว้แซดครับหนึ่งตระกูลไว้แซดไว้แซดสองหนึ่งหาครับเจ้าโรเบิร์ตแดงซ้ำๆด้วยครับเด้อนี่ทับไว้วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนหกห้าครับ นี่ครับกำหนดคลอดไว้เมษาหกหกคนแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับแม่นี่
เอาไปลุ้นเอาค่ะ
ครับรุ่นติดบ่ติดบ่หูเนาะ
<chuckles> แม่นค่ะ เอาไปลุ้นเอา <chuckles>
เพิ่งทับไว้วันที่ยี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ถ้าวังเมื่อวานนี่แหละพี่น้องว่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละ โอ้ส่งตัววาดตัวนี่เขาท้าเลยครับการยืนการยกดีกันออกตั้งโจโก้ด้วยครับแม่นี่หนังสีหนาๆหน่อยนึงเล็บดีนมดีหางดียืนดี แม่นี่มองดีมองเด่นเพิ่นคือให้ลูกงามเลยพี่น้องเลยเบิ่งลูกโอ้ลูก แต่ว่าหันบ่มีใบเกิดลูกด้วยครับเด้อ
ค่ะ
ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นพ่อใด คันแม่นงวดตัวนี้เป็นลูกพ่อบ้านๆนี่เนาะแสดงว่าแม่นี่ส่งลูกเก่งเติบ นี่ครับ
ให้ดูงามค่ะ
ให้ลูกงาม
ค่ะ
นิสัยกับคนคุณเชียงๆเนาะครับเนาะ นี่นิสัยคนคนเชียงๆว่ามีตื่นว่ามีท่วงครับนี่เป็นตาเอาไปเลี้ยงครับซื้อเอาไปเป็นนอเป็นแนว มันนะครับเนาะ ราคาอีกทีนึงนะครับ
อ่า ราคาตัวนี้ หกหมื่นหนึ่งพัน ค่ะราคาต่อรองได้เด้อค่ะ
ครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามได้ค่ะ
ห้องไว้ หกหมื่นหนึ่งพัน
แม่นค่ะ
ตัวนี้นะครับเด้อ หกหมื่นหนึ่งพันลูกหนาๆครับ แม่ที่ส่งลูกเก่งๆ อ่ะเบิ่งรอบๆนะพี่น้องเนาะเบิ่งหลายๆมุมหลายๆด้านเนาะครับเนาะ เพื่อ การตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น ครับโค้มต่อมาเป็นแม่ลูกลูกเถิกลูกผูครับแม่นี่ลูกหนาเนี่ยจะเป็นลูกผูเนาะ
แม่นค่ะ ลูกได้หกเดือนแล้วค่ะ ลูกได้หกเดือนแล้ว แม่ แม่สูงอยู่ร้อย ร้อยสี่สิบห้า เอ๊ย แม่สูงร้อยสี่สิบห้านะคะ
แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าลูกตัวใดเพิ่นนอครับนี่
อ่า ลูกตัวนี้มัน มันบ่มีใบค่ะ แต่เราคิดว่ามันเป็นทับหลอดมาคือกันนะคะตัวนี้
อืมอืม
เพราะว่าลูกมันใหญ่คัก หุ่นใหญ่หนาดีนะคะตัวนี้
อืม
แต่ว่าแม่ทับผ่านรอบแล้วนะคะ
โอ
ตัวนี้แม่ทับ้ผ่านรอบแล้ว มีใบให้พร้อมค่ะ
แม่ทับผ่านรอบแล้วพะนะ
แม่นค่ะ
เอาครับไปเบิ่งใบไปเบิ่งใบเด้อครับเด้อว่าตัวนี้เพิ่นทับพ่อใดไว้เนาะครับเนาะนี่ลูกเพิ่นเก่งเติบเด้อนี่
นี่ค่ะทับ แม่ทับโรเบิร์ตนะคะโรเบิร์ต
โรเบิร์ตคือเก่าเนาะ นี่พี่น้องตระกูล วาย แซด สองหนึ่งห้าครับเจ้าโรเบิร์ตครับแดงแดงซ้ำๆครับ มาเบิ่งมือทับเนาะครับแม่นี่เพิ่นทับมือวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมหกห้าครับกำหนดคลอดไว้หามีนาหกหก ไล่มาเลยครับพฤษภามิถุนารอบรอบน้อยๆเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ผ่านรอบแล้วพี่น้องเอ้ามีรุ่นเด้อครับตัวนี้ มีรุ่นครับโตนี่ครับง้อโตแรกลูกแรกเป็นตัวผู้ พี่น้องครับลูกโรเบิร์ต ลูกเลือกบนในท้องนี่ทั้งไดกะผมว่าเป็นตัวแม่แท้
<chuckles>
คันเพิ่นสลับให้เนาะ นี่ครับในตัวแม่นะครับตัวต่อไปนี่เพราะว่านี่นี่ตัวแรกตัวตัวตัว
เปิดราคาก็บ่แพงเด้อค่ะ
อยู่น้ำเพิ่นนี่
เปิดราคาถูกแรง
โอ้ราคากับพอฟังติ
แม่นค่ะ เปิดราคาไว้ห้าหมื่นค่ะประกัน
ห้าหมื่นซื้อ
แม่นค่ะ ประกันท้องอีกต่างหาก
อ้าวครับ
ผ่านรอบแล้วค่ะ
ห้าหมื่น ห้องไว้เปิดไว้อยู่ห้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ ตัวต่อไปตัวแม่แต่ว่าตัวตัวนี้ทรงลูกคักเด้เนาะ มันเป็นลูกผูบางข้อย่นนี่ครับข้อย่นย่น โรเบิร์ตในทองนี่บ้าเขาทายอยู่เด้นี่ครับเนี่ย ตัวนี้มูพอเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ ราคาห้าหมื่นครับคมนี่ โอ้เขาทายอยู่เด้ครับเมื่อนี้เนาะ ครับโตต่อมาเด้อครับเด้อเป็นงัว แยกลูกมา
ค่ะ ได้ลูกมาแล้วสองตัวค่ะนี่
อ๋อได้ลูกมาแล้วสองโต
แม่นค่ะ มีลูกมาแล้วสองตัว
ตัวนี้
สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้านะคะ ตัวนี้ มีลูกมาแล้วสองตัวทับแล้ว
สูงร้อยสี่สิบห้า
ทับกับงัวอยู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้ ทับได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
เพิ่งทับไปได้สี่ห้ามื้อเนี่ยค่ะ ตัวนี้เพิ่งทับไป
โอ้พึ่งทับพึ่งทับพึ่งทับ
ค่ะ
สูงร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ค่ะ
บือลึงเล็บหางข้างก้นครับนี่ใส่ได้ใส่ได้ครับเบื้องหน้าเบื้องตานะครับเนาะ นี่บูลึงเงาอะไรครับเล็บดีครับแม่นี่ หนอกตั้งจอก้อครับอ้าวพาไปไปรุ่นเอาเนาะทำไปให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ทับไว้ให้แล้วไปลุ้นเอา เอาไป ไป ไปลุ้นเอาค่ะ
เปิดราคา
เปิดไว้ก็บ่หลายค่ะ สามหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะตัวนี้
โอ้ราคางามดีเลยไหม
<chuckles>
สามหมื่น
สามหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ
หกพันห้าร้อยอ่ะพี่น้องเขาท่าระบาดเนี่ย ผู้มีเงินหน่อยเงินบ่หลายเนาะ
ค่ะ
หรือผู้มีเงินหลายๆก็ซื้อได้ครับแห่งแห่งดี ให้ซื้อได้หลายตัวดีเนาะ เอามาเหมาเอาเด้อครับเด้อราคามือนี้เป็นตาฟังสุดโต
ราคาพอฟังสุดโตค่ะ
อืม
ราคาต่อรองได้อีกต่างหาก ตัวต่อมาตัวที่เจ็ดนะคะ
ครับ
ตัวนี้แม่ขาวตัวนี้มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะคะ สูงอยู่ร้อยสี่สิบสี่ค่ะตัวนี้
แข้งขาดี นี่ครับ ผู้ใดได้ไปพร้อมผสมเลยเนาะ
ไม่เอาค่ะ
พร้อมผสมเลยบ่
พร้อมผสมค่ะ งัวพร้อมทับแล้วค่ะ
อืม นุ่นๆนะครับสีนุ่นๆหนานุ่นๆจังหน่อยหนานุ่นๆสีนุ่นๆเนาะ
สุ ส่วนสูงนี่ร้อยสี่สิบสี่ค่ะตัวนี้
โอ้ร้อยสี่สี่
แม่นค่ะ
นี่อีกแม่พันธุ์ตัวหนึ่งนะครับเด้อ บัดนี้ราคาเพิ่นเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
อ่า สองหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ ราคาเปิด
สองหมื่น
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
อ่ะครับพี่น้องสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ ให้ลูกได้คือกัน
ราคา
นี่ครับ
แม่พร้อมทับแล้วค่ะตัวนี้
พร้อมผสมเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าครับราคาตุ๊ บ่บอกไม่ได้ครับนี่เด้อสยามฟาร์มครับ นี่ตัวบักไงเลยครับราคาบักหน่อย ครับตัวนี้สาว
ตัวนี้ตัวสาวตัวที่แปดนะคะ
ตัวที่แปดสาวหน่อยได้เนาะ
อ่าสาวน้อยค่ะ สิบเดือนค่ะ
เออ
ตัวนี้สาวน้อยสิบเดือน
อายุสิบเดือน
สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบนะคะ ตัวนี้
อืม
สูงร้อยสามสิบ
บือลึงเห็น
ติดโบสนะคะ
หน้าขาดำ
ติดโบสหน่อย
ขอบตามีดำขอบหูบ่ดำ
ๆค่ะ
มีบนมาบางส่วนเนาะ
ค่ะ
อ่าติดเครื่องติดดำมาเป็นบางส่วน เอาครับนี่ครับหน้าแดงจึงครึ่งกันได้ครับนี่
เครื่องอม
นี่พี่น้องได้ไปครับ ไปคุณเอา มักพอใดทับเอาครับ มักแต่ละพอแต่ละคนนี่ มักบ่คือกันเนาะ นี่พี่น้อง ยืนงามครับยืนงามบือลึง เงาอาลาดครับสุดปัดเลยพุ่นน่ะ ย้อนโอนต้นเขาท้ายนะครับตัวนี้เนาะออกสีนวลๆนะครับเนาะตัวสุดท้ายท้ายสุดนี่
ออกสีเปลือกข้าวค่ะ สีเปลือกข้าวนวลนวลแหน่
เล็บดีครับเล็บดี การจิกการยืนพื้นนะครับเด้อนี่เล็บดีนะครับ มันถ่าย ครับเพิ่นเปิดราคาไปแล้วเนี่ยครับ
เปิดไว้สองหมื่นหกพันค่ะ ตัวนี้
สองหมื่นหกพัน
แม่นค่ะ
นี่ครับ สีอยากแดงมาได้เนาะ หลังเป็นร่องเลยครับเนี่ยหลังเป็นร่องเลยครับเนี่ย
แม่น
ผู้มักสีแบบนี้นะครับลำตัวแบบนี้ครับทรงนี้ครับมากะทักมาถามต่อเอานะพี่น้องเนาะทุกตนทุกตัวนี่
สอบถามได้เลยค่ะ
เออ
ราคาต่อรองได้ซุโตค่ะ อยู่ฟาร์มนี่
ราคาต่อรองเลยสุดโต ส่งให้กันฟรีลอยโลนบ่
ค่ะ
การรับประกัน
ส่งฟรีร้อยโลค่ะ รับประกันขาถกขาถอน รับประกันสองเดือนนะคะ
การรับประกันก็คือเขาบอกไว้เนาะ
แม่นค่ะประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ
มีปัญหาโทรมาเลยครับบ่มีหลบบ่หลบปัญหาเลยครับเด้อสยามฟาร์มอยู่นี่บ่หลบปัญหา เคลียร์ให้ทุกตัวครับบ่มีอึอึอะอะนะพี่น้องเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็ให้ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อลำลำรวยๆนะครับเนาะ เหตุการณ์เหตุงานหยังก็ให้ ลุ่งเรื่องลุ่งเรื่องครับอย่ามีอุปสรรคมาขัดของนะครับเนาะ ครับน้องเล็กอ่าสุดท้ายนี่เฮา เว้าจากับพี่น้องเฮาฝากพี่น้องเฮาหยังบ่
ค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องซุคนนะคะ ที่ได้เบิ่งคลิปนี้ ผู้ใดมักตัวใด ถูกตาต้องใจตัวใดโทรมาสอบถามราคาได้ค่ะ บ่แม่นราคานี้เราสิขายขาดนะคะ คือราคาต่อรองได้ เอ่อ มักชอบตัวใดโทรมาเลยค่ะ ลดได้บ่ ลดได้เท่าใดนะคะ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ บ่เป็นหยัง
ครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลคือเก่า ประกันทุกอย่างค่ะ ค่าถกค่าถอน ประกันตำหนิทุกอย่างนะคะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม อนันต์ออนทัวร์น้องเล็กสยามฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยว